สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Samurai Paint Thailand อีกแล้วนะครับ สีที่จะทำวันนี้นะครับ จะเป็นสีเขียวพาสเทลเหลือบทองนะครับ จะใช้ทั้งหมด สอง เบอร์นะครับ เบอร์แรกที่เราใช้นะครับ จะเป็นสีเขียวพาสเทลนะครับ เบอร์ สิบเอ็ด นะครับ สีที่สองนะครับ ที่เราใช้นะครับ จะเป็นสีเอฟเฟกต์นะครับ สีเขียวเหลือบทองนะครับ เบอร์ T แปดศูนย์แปด นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราไปดูชิ้นงานกันเลยนะครับ เนื่องจากชิ้นงานมีรอยลึกนะครับ เราได้ใช้กระดาษทรายเบอร์ สามร้อยยี่สิบ นะครับ ปรับผิวนะครับ จากนั้นนะครับ เราใช้ Epoxy รหัส สอง เค ศูนย์ สี่ นะครับ พ่นปรับพื้นนะครับ พ่นหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เราจะพ่นบางๆนะครับ ให้ทั่วชิ้นงานนะครับ หลังจากนั้นเราจะพ่นพื้นที่กว้างนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเน้นตรงจุดที่มีรอยลึกนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ รอบแรกเราจะพ่นบางๆนะครับ เราเก็บขอบเรียบร้อย จากนั้นเราจะพ่นพื้นที่กว้างนะครับ รอบแรกเราจะพ่นบางๆให้ทั่วชิ้นงานนะครับ รอบแรกก็จะประมาณนี้นะครับ รอสีเซตตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพ่นรอบสองกันนะครับ รอบสองนะครับ เราจะพ่นพื้นที่กว้างเลยนะครับ เพราะเราเก็บขอบในรอบแรกแล้วนะครับ รอบนี้เราจะพ่นให้ผิวตึงใสนะครับ ให้ทั่วชิ้นงานเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอสีรองพื้นเซตตัวแล้วเราพ่นสีจริงกันนะครับ หลังจากสีรองพื้นเซตตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพ่นสีจริงกันเลยนะครับ สีจริงที่ใช้วันนี้นะครับ จะเป็นเบอร์ สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นสีเขียวพาสเทล เราจะพ่นเหมือนเดิมนะครับ บางๆ เก็บขอบก่อนนะครับ พ่นให้ทั่วชิ้นงานนะครับ รอบแรกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอสีเซตตัว เดี๋ยวเรามาพ่นรอบสองกันนะครับ หลังจากสีจริงรอบแรกเซตตัวนะครับ เราจะมาพ่นรอบสองกันเลยนะครับ รอบสองก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะพ่นให้ผิวตึงใสเลยนะครับ รอบสองก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอสีจริงเซตตัว เดี๋ยวเรามาพ่นเอฟเฟกต์ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ก็หลังจากสีจริงเซตตัวนะครับ เราจะมาโปรยเอฟเฟกต์กันนะครับ สีที่ใช้วันนี้นะครับ จะเป็นเบอร์ T แปดศูนย์แปด นะครับ จะเป็นสีเขียวเหลือบทองนะครับ เราจะพ่นหนึ่งรอบนะครับ ห่างจากชิ้นงานประมาณหนึ่งคืบครับ ถึงหนึ่งคืบครึ่งนะครับ ก็เหลือบทองจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอสีเซตตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเคลือบแลกเกอร์กันนะครับ หลังจากสีเอฟเฟกต์แห้งสนิทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายในการทำสีนะครับ คือการเคลือบนะครับ แลกเกอร์ที่เราเลือกใช้วันนี้นะครับ เบอร์ สอง เค ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เราจะพ่นกันทั้งหมดหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการพ่นกันเลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอแลกเกอร์เซตตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ